สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อธาม ภัทรยานนท์นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเครื่องมือ4ข้อ เพื่อจะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆดีขึ้นครับ เครื่องมือ4ข้อนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพูดไล่ต่อไปนี้ครับ ข้อแรกเลยนะครับ เรียกว่า working work ก็คือการที่คุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว แล้วมันประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ เครื่องมือต่อไปก็คือ not working ก็คือเมื่อคุณทำสิ่งใดแล้ว แล้วมันไม่ประสบผลตามเป้าคุณวางไว้ อย่างที่3ก็คือ missing ก็คือสิ่งที่ขาดหายไป ก็คือปัจจัยที่คุณอาจจะไม่ได้ทำนั่นก็คือนั่นอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดข้อของ not working ครับ ส่วนข้อที่4ก็คือ next step ก็คือขั้นตอนต่อไปที่คุณจะทำบรรลุตามเป้าหมาย หรือถ้าจะเทียบกับในพระพุทธศาสนาก็คือมรรควันนี้ผมก็จะมีเรื่องเล่ามาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยครับ ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปแข่งเกมกับเพื่อน ในรายการเล็กๆแห่งหนึ่งเนี่ย ตอนแข่งเนี่ย ผมก็พบว่าแข่งมาเรื่อยๆเนี่ย จนสุดท้ายเนี่ย ทีมของผมก็ได้อันดับ 7 จาก 20 ทีมครับ เอาล่ะ ถ้าเอา4ข้อนี้มาเอามาวิเคราะห์ ข้อแรกเลยก็คือพวกทีมผมรู้ครับว่าเขาจะทำอะไรต่อ แล้วเราจะรับมือนั้นได้ยังไง แล้วไอ้ที่ไม่ work เนี่ยก็คือเขารู้เรา รู้ว่าเราจะทำอะไร แต่เราไม่รู้เขาว่าเขาจะทำอะไร เลยตัดสินใจผิดพลาด ส่วน missing ก็คือสิ่งที่ขาดหายไปสำหรับตัวผมเองเนี่ย ก็คือความรู้แล้วก็เทคนิคสำหรับการรับมือในสถานการณ์เฉพาะหน้า ก็คือถ้าเขามาไม้นี้เราจะต้องทำยังไงอะไรพวกนี้ครับ ส่วน next step ก็คือการสังเกตพฤติกรรมของผู้แข่งว่าคู่แข่งของเราเนี่ยเขาจะมาไม้ไหนต่อไป แล้วก็ฟังหัวหน้าทีมให้มากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ